เรากงเฮียแว เฮลเรียวเรียลิตี้อ๋อ this นะคะ ใครสามารถอ่านภาษามาเลเซียได้ค่ะ
This one say Malay Happy New Year lah.
เอาเหรอ
เฮ้ย
ที่นี่ก็เป็นสภาเมืองของ
เราจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้นนะคะ
Melaka นะคะ
ไปค่ะ let's go
แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นลานเหมือนให้ทุกคนได้มาเดินออกกำลังกาย ปิกนิก เป็นลานเดินเล่นชมวิว แนะนำเป็นช่วงเย็นๆค่ะ อากาศดีมาก
เฮียแวร์ค่ะเรากงเฮลเรียว
Melaka ah.
ก็นางก็จะกวนหน่อยๆนะคะ ฉันถามว่าที่นี่
ที่นี่นะคะ
เขาใช้ทำอะไร
ก็จะเป็นสถานที่ถ่ายรูปแล้วก็ทุกคนก็จะมานั่งเล่นปิกนิกกันนะคะ เราไปดูตรงนั้นกันดีกว่าค่ะ เรียกอะไรเธอ
อากาศดีมา
นี่ก็เป็น
ก
ลิงกิงกัง ลิงกองแกง ลิงอุรังอุตัง
You want exercise or you want to
มี already มี want do reality
In front slippery ah, careful ah.
นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของสภาเมืองนะคะ ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแมคโดนัลล์แล้วก็ Family Store ข้างๆก็จะเป็นอีออนนะคะ
สวยนะคะทุกคน
ลมเย็นๆ อากาศดีๆ คุณแม่ก็จะพาลูกๆมาเล่นที่นี่นะคะ สนุกมากเด็กๆ
我要喝了一斤多酒啊，要离。
我想说我会爱你多一点点，一直就在你的。